ฝั่งไหน
ตายเลย
น็อกตายหมด ออกไปเอาของมั่งไม่ได้นะ
หลังเคลียร์นะแต่ว่า เคลียร์แล้วจริงๆด้วย
ไม่ยังเหลืออีกสองยังเหลือ
ไม่กูได้คิว2ตัวแล้ว เก็บเลย
วงหก
เอาเลย
เอาละ กระสุนเขียวไม่กองตกมี
พอแล้วไม่ต้องใช้
โอเคเรียบร้อย
วิ่งตาม ข้างบนนั้นมี
ตามอยู่
บนนั้นมีกูติ๊กไม่ได้แล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเข้าวง
โกดังมีพี่ยี่ขับผ่านอยู่ เฮ้ยวิ่งทางนู้นดีกว่ากูว่า หลังไหนอยู่วะอยู่ในวงวะหลังนี้ไงอยู่สโมกเก็บมากี่ลูกวะ
มีอยู่สอง
ไม่ต้องกูมี3โกดังมีต้องขับรถผ่านอ่ะ
โอเคโอเคเจอแล้ว
ได้ยินเสียงเท้าเดียว
มันอยู่ตรงนี้
ยิ
วงบีบ
งได้ยิงเลยนะ
ไม่ได้ วงมันบีบ ผมยังไม่เห็นมันนะ
โกดัง
วงอยู่โกดัง
ตาม
เอาไปไหม
ดิ
เอา
ขอบสังกะสีก่อนปั๊มน้ำแป๊บ ตรงนั้นเหรอโอเคไปเลยโอเค
แตก ขวาแตกนะ ขวาผมไม่รู้ว่ามีไหม บนโกดังข้างบน
หนัง เห็นละ
เลย
เห็นละเห็นละ
ผมออกไปคือผมจองเนี่ย
ตรงโกดังช่างมันก่อน เอาตัวที่วิ่งมาก่อน เฮ้ย เพื่อนต้องชุบอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนออกมา
เอาพี่เอาพี่เอาพี่เร็วเว้ย มึงต้องออกแล้วไอ้สัตว์
ต้องออก
มึงโดนเพื่อนมึงโดน
ไม่ ที่กู
เขาไปหาต้องออกแล้วอ่ะ
โดดหาคนนะไม่โดดจะโดดยิงนี้
ขวา
เผื่อซ้ายเข้า
ขวาขวา
มึงดูขวาเลย มาแล้วโอเค
อยู่
มาแล้วบอกกูดูซ้ายอยู่มาแล้วบอก
ไอ้ข้างบนให้ผมน่ะ
ข้างบนยังไม่ชุบ
มาเอาแน่ ไอ้ข้างบนอ่ะพอชุบได้ปุ๊บแม่งยิงหัวแม่ ก็
ขวาใกล้บอกแต่ซ้ายยังไม่มี ใกล้คือแบบวิ่งจะชาร์จมึงเลยนะไม่ใช่วิ่งไกล ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบได้แล้วด้วย ยิงไม่ได้วะ ชุบได้แล้วถ้าบน
กูโดนแน่
มีอย่างน้อยสอง
ไม่ป๋องอ่ะปี้มึงอ่ะ
ซ้ายวิ่งมา ซ้ายหลัง ไม่อยาก
ขวายังยิงอยู่
ซ้ายตรงนั้นตัวหนึ่ง ข้างบนตีหนึ่งเหรอกูเห็นสองตัวเองก็สองตัวแหละมั้ง
ข้างล่างสองบอกอ่ะ
ข้างล่างไม่เห็นโหมองอยู่ยังไม่เห็น
ไอ้สัตว์วงบีบอะ วงอยู่เรา
ไม่อยู่ว่ะ ต้องออกไปหน่อย
อยู่ข้างหน้า ผมออกไปไม่ได้ ออกไม่ได้แล้วยิงไม่ได้ยังนะ ไปเจง เฮ้ย มีมุมว่ะ พี่ยาม
ฮะ
ผมให้พี่เลือกว่าจะออกขวาออกซ้าย
กูจะไปกว่า
ไป พร้อมไปเมื่อไหร่บอก
กินยาน้ำก่อน รถนะเดี๋ยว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  ขับรถจริงเหรอ
มึงคิดถึงเรามากเลยสอง
เอาติด
ไปดิไปดิ
เล็งขวาไว้เล็งขวาไว้
อยู่ขวา ยิงเลย
น็อก
สามไม่ตายจบ โลกหน้าผม หลังฟัน
ไม่ได้วะ
ระเบิดไป เพื่อนมาเงาะหนึ่ง ผมบอกไปหาพี่ไม่ได้นะ มันอยู่ข้างบน
โอ้โหเฮ้ยคุณตี้
เอ้ยบวก13
บวก15
ผมบอกไปหาพี่ไม่ได้ไงพี่ย่ำ
ไม่เมื่อกี้กูวิ่งติด
เวียง
วิ่งติดจริงๆวิ่งติดไอ้เหี้ยทุกคนเห็นใช่ไหมกูวิ่งติดไอ้เหี้ยติดขอบไอ้สัตว์เอ้ยแล้วโดนยิง
ออกเหี้ย